ตัดต่อปลายขายีนค่ะ ขอบเก่ามาแค่1กระเบียดนะคะ ดูกันค่ะว่าแนนจะทำได้ไหม ตรงนี้มาร์กจุดที่เราจะเย็บเลยค่ะ ที่จะเย็บต่อนะคะ ตัดออกไปเลยค่ะ เผื่อจากรอยมาร์กเมื่อกี้ประมาณ1กระเบียดนะคะ เลาะรอยเย็บเก่าออกเลยค่ะ เสร็จแล้วนำมาวัดกับปลายขากางเกงนะคะ ว่าจะต่อกันได้พอดีไหม ถ้าขอบต่อเล็กเราก็จะเก็บตรงนี้นะคะ ปรับให้เท่ากันค่ะ จัดขอบรอยเย็บตรงนี้ให้เท่ากันค่ะ ใช้เข็มหมุดยึดไว้ค่ะ ยึดไว้ทั้งสองฝั่งเลยค่ะ นำไปเย็บติดกันเลยค่ะ ตามรอยที่เรามาร์กไว้นะคะ ตัดต่อปลายขากางเกงยีนตอนแนนเปิดร้านใหม่ๆ แนนเคยคิดว่าจะไม่รับงานตัดต่อเลยค่ะ แต่พอทำไปทำไปแล้วมันก็เริ่มหาวิธีทำได้ก็เลย รับทำตลอดเลยค่ะ ตรงนี้แนนจะตัดเจียนให้มันเล็กที่สุดนะคะ จะได้เย็บเข้าง่ายๆค่ะ ตรงรอยต่อที่หนาแนนก็ใช้ค้อนทุบๆให้บางลงค่ะ จะทำให้เย็บง่ายขึ้นค่ะ แนนจะกลับมาเย็บด้านนอกแบบนี้นะคะ เพื่อให้ตรงกับรอยเก่าที่เราเลาะไว้นะคะ เย็บเสร็จแล้วได้ประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ